ท้ายไม่ใช่สุดท้ายของชีวิต ทางอะไรพระอาจารย์
ทางไปนิพพาน
โอ้เนาะนิพพานังปรมังสุขขัง ความ สักสิแปลจากไหนนิพพานก็ได้ไม่ออกเลย เอาแบบธรรมดาซะเนาะเอาแบบชาวบ้าน <coughs> โยมพอได้ยินคำว่านิพพานคืออย่าง โยมช่วยตอบหน่อยเด้อ เมื่อได้ยินคำว่านิพพานนิพพานนั่นคืออะไร อ่านว่าแล้วในใจอาตมาต้องมีผู้ใดผู้หนึ่งตอบตาย โยมตอนนี้เข้าถึงนิพพานวงเล็บตายหรือยัง <coughs> ภาษาชาวบ้านเมื่อได้ยินคำว่านิพพานคือตายแมนบ่แมน แมนก็ยังบอกว่าละ นิพพานคือการดับ ดับอีหยังล่ะ ดับมีการดับหลายอย่างหนึ่ง ดับชั่วขณะหนึ่งกับดับถาวร ดับชั่วขณะหนึ่งดับจังได พ่อออกแม่ออกที่เป็นสามีภรรยากันถามว่าสามีผัวเมียกันนี่แหละ เคยด่ากันบ่ ถามตอบมาซะดีๆเอาความจริงมาตอบโยม เคยบ่ เคยพอเคยปุ๊บโยมด่าไปนะมา ผัวด่าเมียเมียด่าผัวเดียวผัวด่าเมียเมียเสยเมียด่าผัวผัวเสยตุ้ยอยู่เลย นั่นแหละโยมไม่โต้ตอบเขาเขาเรียกว่าโยมเข้าถึงนิพพานแล้ว เข้าใจป่ะเนี่ย แต่นิพพานนี้มันแค่ชั่วขณะหนึ่ง มึงด่ากูมึงชนะกูเธอนี่มึงจำไว้ เทื่อหน้ากูบ่ยอมมึงเป็นว่าเด้ เพราะฉะนั้นโยมต้องเข้าใจเพื่อนพ้องน้องพี่เหมือนกันเด้อหนูน้องๆเด้อ เวลาเราทะเลาะกับเพื่อนทะเลาะไปทะเลาะมาทะเลาะยุดเถียงไปทำไปทำมาเถียงไปกันมาแต่ว่ากูอยากเถียงมาหรอกเศร้าแสดงว่าเราเริ่มเข้าสู่นิพพานแล้ว แต่สักมือนึงกูจะเอาขึ้นมึงเป็นว่าได้นั่นอันนี้คือนิพพานชั่วขณะหนึ่งเด้อ นี่คือนิพพานแบบชาวบ้าน ถ้าเป็นนิพพานแบบถาวรมาเลย นิพพานแบบถาวรแบบพระอรหันต์ต้องบอกว่าตอบยากเพราะอาตมาก็ไม่ได้เป็นพระอรหันต์ แต่จะตอบตามหลักวิชาการก็บอกว่า นิพพานแปลว่าการดับดับชั่วขณะหนึ่งการดับถาวร คนที่จะดับถาวรคือเราเมื่อเข้าสู่พระนิพพานแล้ว ตายไปแล้วจะไม่มีการเวียนว่ายตายเกิด ไม่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ไม่กลับมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอีกแล้ว ถามว่าไปเกิดเป็นอย่างบอจัก เพราะคนที่จะเข้าสู่นิพพานถาวรนั่นหมายความว่าคนนั้นต้องเป็นพระอรหันต์แล้ว พระอรหันต์คือไผ ทุกมือบ่มีอรหันต์มีแต่อรหมุนเนี่ยหมุนไปหมุนมาอยู่เนี่ย มือก็ยกไปยกมาอยู่เนี่ยอรหันต์บ่มีแต่ก็มีคำพูดของพระพุทธเจ้าตรัสไว้ตอนหนึ่งว่า ในโลกเรานี้ ตราบใดที่ยังมีคนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไม่ว่าจะเป็นพระเป็นโยม โลกเรามันจะไม่ขาดแคลนพระอรหันต์เพราะพระอรหันต์ยังมีอยู่ถ้ายังมีคนปฏิบัติ เพราะฉะนั้นถ้าโยมอยากเข้าสู่พระนิพพานแบบถาวรต้องใช้ระยะเวลาหลายอสงไขย แต่ถ้าเป็นนิพพานชั่วขณะหนึ่งแป๊บเดียวโยมกลับบ้าน พอกลับไปเปิ๊บพอบ้านแม่บ้านด่ามาเอ้าไปใส่มากก็กลับมาเด็กเทศนะไปฟังเทศพระอาจารย์สองหลวงพ่อเทศวัดศรีเจริญสุขเฮ้ยเกิดมาไม่เคยฟังเทศบ่ คนด่าเฮาละเสยตุยไปแล้วยิ้มเสยไปแล้วนั่นโยมเข้าถึงนิพพานแล้วเด้อนิพพานสิเขาหอดง่ายโยมแต่ถ้านิพพานจะบอกว่าไปไม่กลับหลับไม่ตื่นแล้วเขาไปดีแล้วจะไม่กลับมาเกิดเป็นโลกในมนุษย์โลกมนุษย์อีกแล้วจะไม่กลับเป็นสัตว์หรือสัตว์มนุษย์อีกแล้วต่อไปนั่นหมายความว่าคนคนนั้นต้องเป็นพระอรหันต์เรียบร้อยแล้วบ้านเฮาเอิ้นว่าพระขีณาสพคือพ้นคนบ่มีกิเลสอีกแล้วประมาณนี้ก็พระอาจารย์มีอะไรเพิ่มเติมสายสุดท้ายครับ
หมดแล้วครับ
เหมือนแล้วบ่
มีแค่7สาย
โอนประเทศอาจ
ก็สรุปครับสรุปก็
สรุป
คือ มีอยู่7สาย สายที่1ไปเกิดเป็นเปรตคือความโลภ สายที่2ไปนรก คือโกรธโทสะ สายที่3ไปสวรรค์คือมหากุศล8สายที่4ไปเกิดเป็นมนุษย์คือศีล5
ที่ 6ไปพรหมโลก
สายที่6 ไปพรหมโลกก็คือปฏิบัติสมถะ สุดท้ายคือไปพระนิพพานคือปฏิบัติวิปัสสนา ปฏิบัติวิปัสสนาไปนิพพาน ก็7สายนั้นทุกสายเนี่ยเราเลือกได้นะคุณโยมเลือกเราจะไปเกิดเป็นอะไรเลือกได้ศาสนาพุทธบอกว่าเราจะเกิดไปเป็นอะไรเราเลือกได้หมด อยู่ที่เราจะเลือกไหมเท่านั้น
บ่ถามโยมโยมจะไปสายไหนแน่ สายตะวันออกสายตะวันตก หรือจะสายอิสราเอล airline ตอนนี้เขากำลังฮิตด้วยโยมนะ ชีวิตคือการต่อสู้ศัตรูคืออิสราเอล เขาว่ามา <laughs> อีหลีไหน มีพ่อแม่พี่น้องญาติ ลูกหลานไปอิสราเอลมีอยู่บ่พ่อออกมีบ่บ้านเฮามีบ่ มีหลายอยู่บ่กลับมาเมื่อแล้วแม่นบ่ ยังไปนะปลอดภัยเด้อ <coughs> เขาก็รอเขากำลังรอห้ามหันกันอยู่ตอนนี้จักไผถึงอาจารย์มาก็บอกว่าถึงกัน ถ้าเป็นปัจจุบันเด้ ถ้าใครลุกลานใครก่อน ก็กลุ่ม มาฮัส หรือ ฮามาสกลุ่มนี้ไปจอบลอยในขณะที่ประเทศอิสราเอลกำลังนอนหลับแซบๆคิดว่าไม่มีสงครามอีกแล้ว เอาไปมาซุ่มนี้จอบลอยเซินพวกบาฮาด มันมาจอบลอยเอาปืนยิงไปเนี่ยอิสราเอลเครียดขนาดไม่ได้ทั้งเครียดทั้งศูนย์ จะเอาเขตจะถล่มบาฮาด แก่ที่ฉนวนกาซาพนะแต่เท่าที่อาตมาดูข่าวแล้วป๊าด อิสราเอลบอกว่าเอา ให้ประชาชน อพยพจากเหนือลงใต้ ภายใน20 ชั่วโมงผ่านไปประมาณ 2-3 มื้อแล้วยังไม่ทันอพยพอยู่ เพราะทางโน้นบอกว่ามึงบ่ต้องไปใส่ดอกอยู่นี่ละ อยู่เป็นเกราะกำบังให้กูเนี่ย ถ้ามึงไปกูก็ตายแล้ว บาฮัดมึงไม่ให้ไปแล้วตอนนี้บอกว่าฉนวนบาซาเท่าที่ดูบอกโอ้ยกลุ่มบาฮัดมันสร้างอุโมงค์ใต้ดิน มันแม่น2 สายเด้มันแม่น7 สายคือของพระอาจารย์สุรเพชรเด้ มัน1,000-2,000 สายป่ะนะไอ้อุโมงค์น่ะไม่รู้มันอยู่ตรงไหนบ้าง เพราะฉะนั้นถึงแม้อิสราเอลหรือประเทศอื่นไม่ให้ข้าวปลาอาหารกินเขาก็มีแนวกินอยู่เพราะเขามีอุโมงค์ที่หลบซ่อนภัยอยู่ก็เลยตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เด้อประมาณนี้แหละอันนี้ข่าวเท่าที่ฮูมาอาตมาไม่เคยไปอิสราเอลดอก อย่างไม่ได้กลับมา <laughs> เอาประมาณนี้เนาะว่าแป๊บเดียวเนาะประมาณ2 ทุ่มกว่าแล้วเนี่ยป๊าด 2 ทุ่มครึ่งเนี่ย ป๊าดมันคือเร็วแต่คือมาบอกแต่4 โมงแรกกว่านะ <laughs> เอามีอะไรเพิ่มเติมพระอาจารย์ตอนท้าย เมื่อไหร่บอก
ก็เป็นคำถามสุดท้ายนะอาจารย์
เนาะ
ครับถามอาจารย์กันแล้วกัน
ครับผม
ก็คือ ผมเกิดมาแล้วก็อิสราเอลกับกลุ่มปาเลสไตน์เนี่ย ปาเลสไตน์ก็คือกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มฮามาสนะ เกิดมาก็เห็นเขารบกันตลอดรบไม่หยุดไม่หย่อนเปลี่ยนกัน รบกันอยู่นั่น50 กว่าปีแล้วก็ยังรบกันอยู่
เกิดท่านเนาะ
ครับอาจารย์พอจะรู้ไหมว่ามันสาเหตุมาจากอะไรครับ
โอ้ อาตมาบ่โหเด้อโยมแบบชาวบ้านเขา ตอบตามหลักศาสนาจะดีกว่าเนาะ คนเรามีความโลภความโกรธความหลงเมื่อมีความโลภที่ดินตรงนี้ก็บอกเป็นที่ดินของข้าพเจ้า คือโยมมาแล้วว่าที่นี่คนดินมือเนี่ยก็เฮ็ดทำมาให้กินตั้งแต่ปู่ย่าตายาย พระเจ้าปาเลสไตน์ก็บอกตรงนี้ที่ดินที่พระเจ้าประทานให้ข้าพเจ้ามันถึงมองนี่เด้อเนี่ยนะตรงนี้ถือว่า เยรูซาเล็มเมืองเยรูซาเล็ม ทางปาเลสไตน์อันนี้อิสราเอลในทางเพศอันนี้อิสราเอลได้อันนี้ปาเลสไตน์แล้วพระอาจารย์เด้อไอ้ตรงนี้คือเยรูซาเล็มเยรูซาเล็มคือดินแดนที่พระเจ้าประทานให้ ประทานให้ไผประทานให้ปาเลสไตน์ อิสราเอลก็บอกว่าเอ้าพระเจ้าประทานให้ข่อยคือกันได้บ่นะ ต่างคนต่างบอกว่าย้อนหลังไปในอดีต มีแต่บอกว่ามองนี่ของข่อยเคยอยู่เพิ่นก็บอกเคยอยู่มองนี่คนนี้ก็บอกเคยอยู่ต่างคนต่างบอกเอาดินแดนตัวนี้ถือว่าเป็นดินแดนที่ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าประทานมาให้แต่ความโลภมันบ่เข้าไผออกไผไม่ออก ได้คือสิเอาศอกได้ศอกสิเอาว่าอีหลีเลยเอาไปมาก็เลยจะทำยังไงจะได้ที่เยอะๆรอบๆเยรูซาเล็ม ก็เลยต้องขับไล่ปาเลสไตน์ออกเมื่อออกไปไกลๆแต่ก่อนดินแดนแห่งนี้ต้องบอกว่าเป็นที่ครอบครองของชาวปาเลสไตน์แต่ตอนนี้อิสราเอลอยากได้มากก็เลยต้องขับไล่ออกไปเหลือน้อยเดียวหนึ่งในนั้นก็คือกลุ่มพวกบาฮาดนี่แหละก็เลยไป ตั้งกองโจรบอกอยากบอกตั้งกองโจรเนาะ ตั้งกลุ่มขึ้นมาเพื่อต่อต้านอิสราเอลอิสราเอลเผลอเมื่อไหร่ก็เอาปืนไปยิงมานั้นนั่นคือชนวนเมื่อวันที่7เดือนนี้ที่ผ่านมาเอาไปมาก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่จนถึงปัจจุบันเพราะฉะนั้นถ้าเขาว่าแบบศาสนาก็คือเพราะเขานั่นแหละมีความโลภอยากได้ตรงนั้นมาเป็นของตัวเองเด้อส่วนสาเหตุหลักๆกรณีสองคนเขาเป็นอะไรอะไรยังไงอันนั้นบอกว่าแบบชาวบ้านเขาเอาแบบแนวพุทธเฮาดีกว่าข้อดีเกิดสงครามดีตรงไหน ทำไมประเทศหลายๆประเทศชอบทำสงคราม หลายๆประเทศร่ำรวยเพราะขายอาวุธสงครามเด้อพ่อออกเด้อ แล้วบางประเทศผลิตอาวุธสงครามโดยเฉพาะประเทศอิสราเอลอันนี้ข่าวบอกอาตมาบอกหัวบ่ได้ไป แต่ว่าติดตามข่าวประมาณนี้แหละเพราะฉะนั้นเรื่องโลภความโกรธความหลงมีทุกคนเมื่อมีแล้วทำยังไงเราจะกำจัดมันออกไปได้ ความตระหนี่ขี้เหนียวมีทุกคนทำยังไงเราจะต้องเอาออกจากใจเราเพราะฉะนั้นในหลักศาสนาพุทธจะบอกว่าเราต้องมีสังคหวัตถุสี่ ก็คือเราต้องมีจาคะคือการเสียสละอารมณ์เร่าร้อนที่มันอยู่ภายในเราออกไปบ้าง เหมือนรถ มอเตอร์ไซค์ แมงกะไซที่อาตมาเอิ้น รถ มอเตอร์ไซค์เนี่ย <coughs> มันจะมีท่อไอเสียถ้าเป็นคนคือจาคะเสียสละอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ดีขับออกไปบ้างและชีวิตโยมก็จะมีความสุข เพราะฉะนั้นที่หลวงพ่อพุทธทาสเคยบอกเอาไว้ว่าเหนื่อยก็รู้จักพักหนักก็รู้จักวางว่างก็รู้จักสงบแล้วเราจะพบแต่ความสุขความเจริญ ถ้าจะอยู่ในโลกนี้อย่างมีสุขอย่าประยุกต์สิ่งทั้งผองเป็นของฉัน มันจะสุมเผากบาลท่านทั้งวันจงปล่อยมันเป็นของมันอย่าผันมา